ที่ผ่านมาอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นั้นได้เปิดเอกสารซึ่งเป็นเอกสารสำคัญที่มาทำให้หลายๆคนเนี่ยนะคะ คืออ่านเลยนะคะต้องอ่านเลยทันทีเพราะว่าอาจารย์ปานเทพนั้นได้โพสต์นะคะว่าอย่างนี้ คือ นอกจากจะให้เราอ่านแล้วเนี่ยอาจารย์ปานเทพก็บอกว่าให้เราเนี่ยช่วยกันแชร์ไปให้มากๆด้วยเปิดเอกสาร เจ ซี สองห้าสี่สี่ นะคะโดยบอกว่าอ้างอิงก่อนแหล่งที่มาก็คือว่าได้ขอบคุณท่านอาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์นะคะที่ได้อนุญาตให้เผยแพร่เอกสารสำคัญที่เป็นแถลงการร่วมระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งลงนามโดยทักษิณชินวัตรกับฮุนเซนเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คือต้องย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมานะคะก็คือว่า เ, เอกสารนี้อาจารย์ปานเทพบอกว่าต่อไปเนี่ยจะเรียกว่า เจ ซี สองห้าสี่สี่ หรือว่า เจ ซี สี่ โดยเฉพาะข้อที่ สิบสาม เดี๋ยวจะทยอยเล่าให้ฟังนะคะว่าข้อที่ สิบสาม ที่อาจารย์ปานเทพบอกแล้วก็ข้อ สิบสี่ ที่มีการรับรอง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ จึงทำให้สถานภาพของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ กลายเป็นสนธิสัญญาที่ได้มอบอำนาจโดยรัฐบาลนะคะ ทั้งสองประเทศโดยไม่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาแล้วก็ไม่ได้มีพระบรมราชโองการจึงขอนำเสนอแล้วก็ช่วยกันเผยแพร่นะคะเพื่อเพิกถอนทั้ง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ และ เจ ซี สองห้าสี่สี่ โดยในเอกสารที่อาจารย์ปานเทพเนี่ยนะคะได้ แนบมาด้วยสำหรับโพสต์นี้เนี่ยคือมันจะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าก็จะมีคำแปลอย่างไม่เป็นทางการซึ่งเป็นแถลงการร่วมในตอนนั้นทักษิณชินวัตรเดินทางไปเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการก็คือช่วงวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เดินทางไปตามคำเชิญของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ก็ว่ากันด้วยเรื่องว่าต้อนรับอย่างอบอุ่นเต็มไปด้วยไมตรีจิตของรัฐบาลประชาชนแล้วก็ประชาชนกัมพูชาก็เพื่อที่จะพยายามอยากจะบอกเนี่ยนะคะให้เห็นว่านี่คือความสัมพันธ์ฉันมิตรแล้วก็ความใกล้ชิดระหว่างสองประเทศนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศก็มีการแลกเปลี่ยนทัศนะเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศด้วยความมุ่งหมายจะกระชับพัฒนาแล้วก็เสริมสร้างมิตรภาพขยายความร่วมมือทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมแล้วก็อื่นๆด้วยคราวนี้ในการเดินทางเยือนในครั้งนี้เนี่ยนะคะ เ, เขาก็ได้มีการลงนามในกรอบความตกลงว่าด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรกัมพูชาซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมแล้วก็กระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีนะคะเพื่อ การพัฒนาสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างราชอาณาจักรกัมพูชาและราชอาณาจักรไทยว่าด้วยพื้นที่ที่ทั้งสองประเทศอ้างสิทธิ์ไหล่ทวีปทับซ้อนกันเพื่อกำหนดพื้นฐานสำหรับเริ่มศักราชใหม่ของความร่วมมือระหว่างกันเกี่ยวกับการแสวงประโยชน์จากแหล่งปิโตรเลียมในพื้นที่ซึ่งทั้งสองประเทศเนี่ยนะคะก็ได้อ้างสิทธิ์ไหล่ทวีปทับซ้อนกัน <coughs> ว่าอย่างนี้นี่ตามเอกสารเขานะคะแปลมาจากฉบับภาษาอังกฤษซึ่งในฉบับนั้นก็มีการลงนามของทั้งทักษิณและก็ฮุนเซนด้วยคราวนี้นอกเหนือจากเอกสารแล้วเนี่ยนะคะนักนักเอกสารที่ได้มีการลงนามกันแล้วเนี่ย ทั้งสองฝ่ายก็เห็นชอบร่วมกันในประเด็นต่างๆก็ไล่เรียงมาว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันบนพื้นฐานของหลักการที่ปรากฏในกฎบัตรสหประชาชาตินะคะมีหลักที่ยอมรับทางสากลในห้าประการของการอยู่ร่วมกันโดยสันติตามหลักการที่ระบุในสนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะหลักการเคารพในเอกราชอธิปไตยและบูรณภาพทางดินแดนซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เน้นย้ำการเคารพหลักการที่จะไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกันแล้วก็ไม่สนับสนุนการใช้กำลังและการคุกคามด้วยกำลังให้มีการระงับข้อพิพาทต่างๆโดยสันติวิธีแล้วก็ห้ามมิให้กลุ่มการเมืองหรือว่ากองกำลังทหารใช้ดินแดนของประเทศใดประเทศหนึ่งลักษณะที่เป็นการต่อต้านอีกประเทศหนึ่งนะคะ ในประการที่สองก็ว่าด้วยเรื่องที่ว่าทั้งสองฝ่ายจะส่งเสริมให้มีการประชุมระดับสูงระหว่างผู้แทนของรัฐบาลอันนี้ก็เป็นไปตามความที่ทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะคะที่เขาจะส่งเสริมความสัมพันธ์ของข้าราชการและประชาชนทั้งสองประเทศประการที่สามก็คือเน้นย้ำพันธกรณีที่จะกระชับความร่วมมือส่งเสริมการศึกษา หารือระหว่างกระทรวงต่างประเทศกัมพูชาและไทยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประเด็นทวิภาคีและภูมิภาคแล้วก็เรื่องของความร่วมมือตามกรอบความร่วมมือของอาเซียนต่างๆนะคะประการที่สี่คือทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมงานกันใกล้ชิดเพื่อต่อต้านอาชญากรรมตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเรื่องของยาเสพติดการค้ามนุษย์แล้วก็ การทำผิดกฎหมายอื่นๆประการที่ห้า ย้ำเรื่องความสัมพันธ์ของความร่วมมือทวิภาคีด้านเศรษฐกิจนะคะส่งเสริมการลงทุนระหว่างทั้งสองประเทศอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องของความร่วมมือของทวิภาคีที่ว่าด้วยเรื่องทางเศรษฐกิจนั่นเองนะคะให้เกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ในประเด็นที่หกนั้นทั้งสองฝ่ายตกลงกระชับความร่วมมือก็คือเรื่องของเกษตรกรรมป่าไม้ประมง อุตสาหกรรมเกี่ยวกับการทำประมงแล้วก็มีเรื่องพลังงานด้วยมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องของการปกป้องพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำไม้โดยผิดกฎหมายแล้วก็จะต้องปราบปรามแล้วก็กิจกรรมที่ ผิดกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะในพื้นที่พรมแดนร่วมกันทั้งทางบกและทางทะเลค่ะ ประการที่เจ็ดประการที่แปดประการที่เก้าประการที่สิบเนี่ยก็จะเป็นความร่วมมือต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งก็จะว่าเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของการพัฒนาเส้นทางทางบกทางรถไฟนะคะมีการแลกเปลี่ยนด้านการศึกษามีเรื่องของการ การทำความตกลงด้วยเรื่องของการเคลื่อนย้ายโดยผิดกฎหมายการลักลอบขนข้ามแดนซึ่งสังหาริมทรัพย์นะคะประการที่สิบเอ็ดเนี่ยนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัยให้มีการดำรงชีวิตอย่างปกติสุขนะคะประการที่สิบสองคือทั้งสองฝ่ายตกลงให้จังหวัดชายแดนของทั้งสองประเทศมีความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันคราวนี้ประเด็นที่สามไล่มานะคะจะไล่ ว่าที่อาจารย์ปานเทพตั้งข้อสังเกตถึงประเด็นข้อที่สิบสามนะคะแล้วก็ข้อที่สิบสี่ในข้อที่สิบสามเนี่ยคือว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ย้ำถึงความตั้งใจมั่นที่จะดำเนินการปักปันเขตแดนทางบกระหว่างกันให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะกระทำได้บนพื้นฐานของมิตรภาพความเข้าใจซึ่งกันและกันหลักการของความเสมอภาคและการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเพื่อให้พรมแดนของทั้งสองประเทศเป็นพรมแดนแห่งสันติภาพเสถียรภาพและมิตรภาพที่ยั่งยืนระหว่างกัน ประเด็นที่สิบสี่เนี่ยในข้อสิบสี่ก็คือว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยแสดงความพึงพอใจในความพยายามต่างๆซึ่งได้ดำเนินการร่วมกันมาและให้การรับรองในบันทึกความเข้าใจระหว่างราชอาณาจักรกัมพูชาและราชอาณาจักรไทยว่าด้วยพื้นที่ที่ทั้งสองประเทศอ้างสิทธิ์ไหล่ทวีปทับซ้อนกันซึ่งก็ลงนามโดยนายซกอานรัฐมนตรีอาวุโสและรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและพณท่านดรสุรเกียรติเสถียรไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะคะซึ่งจัดทำณกรุงพนมเปญเมื่อ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คู่กันสองฉบับเป็นภาษาอังกฤษทีมงานเอาภาพนี้มาพอดีเลยนะคะนั่นก็คือว่าฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะลายเซ็นของทักษิณชินวัตรนะคะที่ลงลายมือชื่อ สำหรับราชอาณาจักรไทยแล้วก็ราชอาณาจักรกัมพูชาทางด้านขวานะคะก็คือลายมือชื่อของฮุนเซนทั้งสองคนในตอนนั้นก็คืออยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอกสารนี้อาจารย์ประเทศบอกว่าเอกสารสำเนาของหม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์นะคะที่อาจารย์ได้อ้างถึงตรงนี้คราวนี้หลายคนก็ถามบอกว่าเออทั้งสองคนดูจะรักกันเมื่อสักครู่เราเห็นภาพที่กอดกันใช่ไหมคะขออนุญาตนำเรื่องราวในส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะของทางมติชนสุดสัปดาห์ที่เขามีการลงบทความเอาไว้นะคะแล้วคราวนี้เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะช่วงประมาณกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งเขาก็เขียนถึงเรื่องของทักษิณและฮุนเซนเพื่อนร้ายแต่ใส่เครื่องหมายคำถามไว้แล้วก็เพื่อนรักอดีตที่ปรึกษาส่วนตัวและก็ brother หลายๆคนเนี่ยนะคะก็เลยพูดถึงเรื่องที่ว่ามันมีด้วยเหรอสำหรับอดีตผู้นำ ของประเทศหนึ่งนะคะไปเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้กับผู้นำของอีกประเทศหนึ่งนะคะมันเป็นเรื่องที่มันดูประหลาดประหลาดมันดูเป็นเรื่องที่เกิดความเอ๊ะเราจะไว้วางใจได้หรือเปล่าว่าอดีตผู้นำของประเทศหนึ่งเนี่ยนะคะไปเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวแล้วมันก็มีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันว่าด้วยเรื่องของผลประโยชน์ของแต่ละประเทศว่าด้วยเรื่องของอธิปไตยด้วยก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตในเรื่องความสัมพันธ์ซึ่งทางด้านของมติชนสุดสัปดาห์เองเขายังเ, เขียนบทความเนี่ยบอกว่าความสัมพันธ์ของทักษิณกับสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนอดีตนายกกัมพูชาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเพื่อนรักกันมาอย่างยาวนาน ฮุนเซนเนี่ยนะคะแต่งตั้งทักษิณ ยศในตอนนั้นเนี่ยพันตำรวจโททักษิณอดีตนายกของไทยเนี่ยเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวแล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจรัฐบาลกัมพูชาในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง ตอนนั้นตรงกับรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนบางกลุ่มว่าไม่เหมาะสมแล้วเราก็ได้เห็นภาพเนี่ยเขาก็นำภาพจากของ เอ เอฟ พี มาให้ดูนะว่าโอ้ไปตีกอล์ฟกันนะ โอบกันแบบนี้นะดูจะรักกันมากเนี่ยนะคะคือเขาพยายามที่ทางด้านของ มติชนเนี่ยนะคะสุดสัปดาห์เนี่ยเขาบอกบอกว่า ทางทักษิณเนี่ยนะคะคือคือทางด้านของกัมพูชาเขาบอกว่าเออมันไม่ได้เกี่ยวจนมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรนะกับพันตำรวจโททักษิณหลังจากที่ทักษิณเนี่ยลาออกจากการเป็นที่ปรึกษารัฐบาลด้วยเหตุผลปัญหาส่วนตัวแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูเส้นทางมิตรภาพของทั้งสองเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นด้วยความราบรื่นแต่แรกแต่ออกจะไปทางการแปรศัตรูเป็นมิตรเป็นมิตรเสียด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ว่าจะอย่างไรเนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอาแล้วยังไงล่ะมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอดีตผู้นำของประเทศหนึ่งไปเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้กับประเทศหนึ่งไม่ว่าจะเป็นความลับเรื่องการบริหารประเทศหรืออะไรทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันจะไปเป็นที่ปรึกษาให้กับประเทศหนึ่งเนี่ยมันจะยังคงมีความลับอยู่ไหมทุกคนก็อาจจะถูกตั้งข้อสงสัยกันได้อยู่เหมือนกันนะคะนี่คือความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ณเวลานี้แล้วก็นำมาสู่เรื่องของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งหลายคนนั้นก็บอกว่ามันมีวาทกรรมเกิดขึ้นว่าเกิดเป็นวาทกรรมคลั่งชาติก็เลยมี คนตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้ว่ามันเกิดการสร้างวาทกรรมคลั่งชาติขึ้นมาหรือไม่นะคะว่า เป็นการป้ายสีเพื่อ ให้เกิดความไม่ชอบธรรมสำหรับผู้ที่เขาจะลุกขึ้นมาปกป้องประเทศชาติซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะแล้วก็ในทางกลับกันเนี่ยเขาบอกว่าแล้วไม่ลองไปดูประเทศอื่นหรือว่าเป็นประเทศใกล้เคียงของเรากันหรอเขาเนี่ยพยายามที่จะปลุกกระแสเรื่องของความรักชาตินะคะกันอย่างเต็มที่เลยหรือว่าจะมีแต่เฉพาะประเทศไทยนะคะที่มันเกิดกระแสที่ถูก วาทกรรมของความคลั่งชาติเนี่ยกำลังถูกโจมตีเพื่อสร้างความไม่ชอบธรรมให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ฝากในประเด็นนี้กันไว้แล้วเดี๋ยวตามดูกันต่อเพราะว่าเดี๋ยววันนี้วันนี้วันอังคารนะคะในช่วงของรายการ News Hour วันนี้อาจารย์ปานเทพโพพงษ์พันธ์นะคะก็จะมา จัดรายการด้วยก็น่าจะมีปมประเด็นหลายต่อหลายเรื่องทีเดียวที่น่าสนใจทั้ง เอ็ม โอ ยู ด้วยเรื่องความความคืบหน้าของทนายตั้มด้วยเดี๋ยวติดตามกันต่อหลังจากจบรอบวันทันเหตุการณ์กันค่ะ